เส้นหน้ากระตุกเนี่ยมันเกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อที่ผิดปกติ ประเมินจากความเข้าใจของเราเอง เข้าใจว่าตัวเส้นไหมน่าจะอยู่ในชั้นลึกไปถึงกล้ามเนื้อ แล้วมันก็เลยไปกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันเกิดการหดตัวตลอดเวลา ซึ่งอันเนี้ยคือการร้อยผิดชั้น ปกติเนี่ยการร้อยไหมมันควรจะอยู่แค่ใต้ชั้นผิว เพื่อเป็นการดึงผิวหนังของเราที่มันตกขึ้นไป การร้อยไหมหน้าที่ของมันทำได้เท่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราร้อยถูกชั้นแล้วก็ยกผิวขึ้นไป มันจะไม่ไปรบกวนการทำงานของกล้ามเนื้อและเส้นประสาท แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ร้อยลึกเกินไป แล้วตัวไหมมันเข้าไปอยู่ในชั้นกล้ามเนื้อ มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นได้ เราควรจะต้องมาแก้ด้วยการเอาไหมออก ทิ้งไว้ไม่นานนะคะ ตัวไหมเราก็ยังจะคลำเส้นเขาได้ ซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันเนี้ยเส้นไหมอ่ะมันเป็นไหมที่ละลายได้ 100% แต่คราวนี้เวลาที่เขาทิ้งไว้นานแล้วอ่ะเส้นไหมอย่างที่บอกว่ามันเกิดพังผืดได้ และพังผืดนั้นอ่ะถ้ามันเป็นพังผืดที่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง มันจะทำให้หน้าเรายก แต่ถ้ามันดันไปอยู่ผิดตำแหน่ง แล้วก็ไปอยู่ในชั้นกล้ามเนื้อ มันอาจจะไปเกิดพังผืดในชั้นกล้ามเนื้อ ก็เลยกลายเป็นว่าทำให้คนไข้มีภาวะกระตุกเรื้อรังแบบยาวนานเกินสิ่งที่ไหมมันอยู่แล้วอะต้องใช้การผ่าตัดในการช่วย